สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ มาเจอกับช่างเบสอีกแล้วนะครับ อันนี้ช่างเบสมี เมนบอร์ด จะเป็นเมนบอร์ดของตัว macbook นะครับ จะเป็น macbook Pro ประมาณสักปี 2013-14 นะครับ เป็น macbook Pro 15 นิ้วครับ เรียกแบบภาษาช่างก็คือพวก macbook Pro Retina 15 นิ้วครับ ก็เครื่องนี้นะครับ มาก็คือนี่ มีรอยนะครับไหม้อยู่นะครับคือเครื่องไปโดนความชื้นมาครับ มีความชื้นมี รอยน้ำมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาทำความสะอาดดูนะครับ เอาคราบไม่ไหม้นี่ออกนะครับ แล้วก็ จะมาดูว่าเครื่องเนี่ยมันจะเปิดติดได้หรือเปล่าครับ ก็อันนี้ครับ จะเป็นแผงวงจรที่ อยู่แถวๆกับตัวSMC นะครับ อันนี้จะเป็นพวกตัว SMC ก็คือตัวควบคุมวงจร คอย control ไฟเกี่ยวกับการเปิดปิดพวกคำสั่งไฟ 3 โวลต์นะครับ ไฟ 3 โวลต์ต่างๆ ไฟ 3 โวลต์ 5 โวลต์เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวลอง สะกิดนะ ก็คือเดี๋ยวล้างเมนบอร์ดครับล้างคราบไม่ไหม้ออกนะ ว่าเครื่องมันจะติดหรือเปล่านะครับ ล้างแล้วนะครับ ล้างไม่ออกนะครับ ก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ กับตัวเมนบอร์ดนะครับ มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับนี่ คือช็อต ไหม้ไปเลยนะ ต้องดูว่า มันช็อตไปถึงลายปริ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ถึงนะครับ แต่ตัว C นะครับ ตัว C ไปแล้วนะครับ จะสังเกตเนี่ยตัว C ฝั่งนี้ครับ ฝั่งด้านล่างเนี่ยจะ มีขั้วนะครับ ขั้วที่มันคอยยึดกับตัว C นะครับ เหมือนถ้าเกิดว่าเป็นถังน้ำก็คือมัน ฝามันแตกไปแล้ว เดี๋ยวก้นถังยังอยู่แต่ฝาถังเนี่ย ไปแล้วนะครับ คือ C ตัวนี้คือใช้ไม่ได้แล้วครับ คือมันนำไฟฟ้าไม่ได้ละ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว R นะครับ ตัว R ก็คือ จะสังเกตขอบเนี่ยครับ ขอบด้านล่างเนี่ยครับของตัว R ก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว R แล้วก็ตัว C ตัวนี้นะครับ เสียนะครับ แล้วก็ตัวลายปริ้นนะครับ ลายปริ้นด้านล่างนี้ก็ คือมีร่องรอย ว่ามันช็อตอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่จะเปิดอ๋อนี่หลุดแล้วนะ ขยับแตะนิดเดียวครับตัว R นี่ครับ เป็นแบบนี้ ขาท้องเนี่ย ก็หายไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัว C ตัว C ตัวนี้นะครับ จะลองงานขึ้นมาได้ไหมนี่ หลุดนะครับ ก็คือขามันหลุดไปแล้วนะครับ ตัวลายปริ้น น่าจะยังอยู่ โอเคลายปริ้นยังอยู่ ตัว C กับตัว R มันเชื่อมต่อกันนะครับลาย เดี๋ยวเราขูด ลายออกนะครับ ให้เห็นตัวลายปริ้นมันนะครับ แล้วก็จะ เอาตะกั่วนะครับ ไปเชื่อม มันนะครับ แล้วทำการซ่อมมันนะครับ นี่ก็คือซ่อมนะ เราขูดตัว นี่ก่อน นี่เดี๋ยวค่อยเอาหัวแรงมา จิ้มออกไปนะครับ แล้วก็ล้างๆมันนะครับ เหมือนว่าลายที่มันเชื่อมต่อกับ ตัว R เนี่ยครับ จะขาดด้วยไหมเอ่ย ลองขูดดูนะครับ ลายขาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องต่อลายนะครับ คือตัวนี้มันจะมีขาเชื่อมต่อกับตัว IC นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งเอาไฟวิ่งไปหาตัว R นะครับ คือแบบไปเหมือน มีคำสั่งอะไรบางอย่างคอยตรวจเช็คกับตัว R อีกทีหนึ่งนะตัว C ก็เก็บประจุ เข้าไปนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟ ที่เข้าชิปนะครับ เป็นคำสั่งการทำงานของตัว IC แล้วก็ไปสั่งพวก ตัว MOSFET ให้ทำงานอีกทีหนึ่งคอยแปลงไฟนะครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบสมาให้ดูนะว่าถ้าเครื่องเนี่ยมันโดนน้ำนะครับ โดนน้ำหรือโดนความชื้นนะครับ มันจะเสียในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือมันเสียแล้วก็มันช็อตเป็น มีคราบขี้เกลือคราบออกไซด์นะครับ เป็นคราบออกไซด์ออกมา ถ้าเกิดเราโดนน้ำนะครับหรือโดนความชื้นปล่อยไว้นานๆนะครับ ตัว ขี้เกลือครับตัวออกไซด์นะครับ มันก็จะกัด กินเมนบอร์ดเราไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือยังถือว่า น้อยนะครับ อันนี้ ก็คือกัดแค่ลายขาดแค่ลายเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขาดมากกว่านี้ครับ หรือว่ามันช็อตเข้าไปในชั้น layer ของ ตัวเมนบอร์ด ชั้นอื่นๆนะครับ มันก็อาจจะเกิดความเสียหายเยอะกว่านี้นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่าช็อตมากๆไหม้เยอะๆเลยครับ ก็อาจจะซ่อมไม่ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ช่างเบสจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ไปนะครับ เครื่องจะเปิดติดหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ